สวัสดีครับชาวราศีมังกรยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรหรือชาวราศีมังกร สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กัน ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอด Line ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันสำหรับชาวมังกรลัคนามังกรไพ่ใบแรกนะครับได้เป็นไพ่หกดาบ The Empress Eight of Cups แล้วก็เป็นไพ่ The Hermit ใบสุดท้ายแถวบนได้เป็นไพ่ไนท์ถือไม้ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับสำหรับชาวราศีมังกรลัคนามังกร ไพ่ใบแรกแถวล่างนะครับได้เป็นไพ่ เด็กถือเหรียญ คิงถือเหรียญ The Sun แล้วก็เป็นไพ่ เด็กถือดาบ อิทธิพลใบสุดท้ายนะครับเป็นอัศวินถือไม้อิทธิพลใต้สำรับเป็นไพ่ เก้าเหรียญโอเคครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของชาวราศีมังกรลัคนามังกรจะเป็นยังไงกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ชาวมังกรลัคนามังกรตอนนี้ดาวประจำตัวเดินโคจรถอยหลังนะครับลงมาทับกับดาวราหูเพื่อนเกลออย่างที่บอกไปหลายๆคลิปแล้วมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียที่อาจจะต้องระมัดระวังแล้วก็มีข้อดีที่จะได้รับโอกาสรับสิ่งดีๆเกิดขึ้นเนาะเพราะว่าเสาร์กับราหูเป็นดาวคู่มิตรกันแล้วก็ ดาวเสาร์กับราหูเวลาโคจรร่วมกลุ่มกันเนี่ยมันก็มีข้อดีตรงที่เป็นคู่มิตรแต่ข้อเสียคือมันเป็นดาบบาปประเคราะห์ทั้งคู่เวลาโคจรทับกันเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เกิดลักษณะของอารมณ์ความรู้สึกในลักษณะของแบบเหมือนอึดอัดใจมีความรู้สึกเลือกปฏิบัติบ้างในบางครั้งอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับแต่ว่าภาพรวมก็คือเป็นผลดีในลักษณะของโดยเฉพาะได้สินทรัพย์ในลักษณะเงินก้อนใหญ่หรือมีมิตรมีสหายเข้ามาเยอะแยะมากมายนะมันก็จะมีโอกาสแนวโน้มของสิ่งที่ดีได้แต่เสียก็คือความอึดอัดใจนิดนึงกับในเรื่องของการเลือกปฏิบัติบางสิ่งบางอย่างมากจนเกินไปนะครับอันนี้เราก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปรอดูจังหวะและโอกาสแล้วกันทีนี้เรามาดูพูดถึงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันต่อตรงที่ว่า ชาวราศีมังกรลัคนามังกรเนี่ยมีโอกาสจะมีความรักความสัมพันธ์ที่ปลดล็อกในลักษณะของความรักที่ดีขึ้นนะแต่ว่าเราก็คงจะต้องอยู่กับตัวเองสักระยะหนึ่งนะครับเก้าเหรียญมาเนาะแปลว่าเราต้องอยู่กับตัวเองเราต้องพยายามปล่อยวางความรู้สึกนะหรืออาจจะต้อง move on จากความรู้สึกในสิ่งเก่าๆสิ่งเดิมๆให้มากขึ้นหน่อยเพื่อที่เราจะได้รับสิ่งที่มันเป็นประโยชน์หรือโอกาสดีๆมากขึ้นเพราะว่าตอนนี้ดาวพฤหัสบดีที่เคยอยู่ในตำแหน่งที่เล็งลัคนาได้ตำแหน่งมหาอุดเนี่ยได้เดินออกจากราศีภพปัตตนิไปเข้าเรือนอลิแล้วนะครับดาวพฤหัสบดีตกในภพเรือนอลิก็ไม่ได้เสียมากนะครับแต่แค่มันไม่ได้ผลลัพธ์ที่ดีเหมือนแต่ก่อนเพราะแต่ก่อนนะดาวพฤหัสบดีเล็งลัคเนี่ยมันก็คือหมายถึงเราได้คู่ได้สิ่งดีๆเข้ามานะแต่ช่วงนี้มันก็อาจจะยังมีแหละเพียงแต่บางครั้งเราก็ต้องพยายามอยู่กับตัวเองสักพักหนึ่งแล้วก็ดูในสิ่งที่มันควรจะต้องค่อยเป็นค่อยไปนะในเรื่องของความรู้สึกและความสัมพันธ์มากขึ้นเก้าเหรียญเนาะแล้วเราจะได้รับความรู้สึกที่ดีขึ้นเพราะการที่เรา healing หรือรักตัวเองมากขึ้นมันก็จะทำให้ตัวเราดูดีมีเสน่ห์มีความรู้สึกในลักษณะของความรักที่มี passion มีแรงปรารถนาที่ดีอัศวินถือไม้นะครับมาพร้อมกับ Empress เนาะแปลว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณยังได้รับการปฏิบัติหรือ การ treat ในทางที่ดีหรือยังมีโอกาสที่เขาคนนั้นยังเห็นคุณเป็นคนที่ใช่สำหรับความรักที่ดีสำหรับตัวคุณได้อันเนี้ยเป็น ความรู้สึกที่เขากับเรานั้นอาจจะยังมีโอกาสแนวโน้มของความรักที่ดีขึ้นพัฒนานะครับแล้วก็เติบโตได้อย่างเต็มที่อะไรที่มันเป็นปัญหาในอดีตอะไรที่มันเคยมีความค้างคาในใจสิ่งต่างๆเนี่ยมันจะค่อยๆคลี่คลายแล้วก็ปลดล็อกได้เพียงแต่บางครั้งเราก็ต้องรอจังหวะและโอกาส นิดนึงเพราะว่า มันมีไพ่ฤาษีนะครับฤาษีเนี่ยก็คือความเงียบความสงบหรือการอยู่กับตัวเองเหมือนกันนะครับอยู่กับตัวเองอีกสักพักหนึ่งทบทวนในหลายๆสิ่งที่มันเข้ามากับความรู้สึกของเราแล้วก็ Six of Swords ก็คือการปล่อยวางความรู้สึกในสิ่งที่เราอาจจะติด เขาเรียกว่าดีเหมือนกับยึดติดในเรื่องของอดีตในช่วงของสิ่งที่ผ่านมาแต่ถ้าเราพยายามเติมเต็มความรู้สึกของตัวเราเองให้มากขึ้นหน่อยแล้วก็รักในจุดที่เป็นความรู้สึกของตัวเองให้มากขึ้นเนี่ยมันก็จะเป็นความรักที่ดีขึ้นแล้วก็ตอบรับกันในทางที่เราปรารถนาอัศวินถือไม้เนี่ยมาสองใบเลยนะครับก็คืออัศวินใบนี้แล้วก็อัศวินถือไม้ใบนี้เห็นไหมครับมันมีสองใบขึ้นมาแสดงว่าตัวคุณค่อนข้างมี passion ในการที่จะเดินหน้าต่อกับความสัมพันธ์ค่อนข้างเยอะค่อนข้างดีนะแล้วก็ยังสามารถที่จะ ไปต่อกับความสัมพันธ์ได้อย่างเต็มที่ อันนี้เห็นถึงความพยายามของความรักความสัมพันธ์ของตัวคุณเลย ที่คุณจะได้รับโอกาสในสิ่งที่ดีมากขึ้นนะครับ คุณจะมีความชัดเจน มีแสงสว่าง มีการเริ่มต้นใหม่ สิ่งดีๆ อาจจะมีความหงุดหงิดบ้าง ไม่ได้ดังใจบ้าง มีความรู้สึกอึดอัดบ้าง ในบางครั้งใช้อารมณ์บ้าง แต่ว่าเล็กน้อยนะครับ เด็กถือดาบเนาะ ก็ไม่ได้เป็นปัญหาที่ใหญ่โตอะไร เราก็คงจะต้องพยายามเงียบแล้วก็เดินหน้าต่อกับความสัมพันธ์ โดยการที่เราอาจจะต้องมองการไกลในอนาคต เพื่อที่เราจะได้มีโกหรือมีเป้าหมายที่เราจะได้มี passion หรือมีแรง พยายามที่จะไปถึงณจุดปลายทางความรู้สึกและความสำเร็จตรงนั้นได้อย่างเต็มที่ ชาวราศีมังกร ลัคนามังกรดาวเนี่ยชุมนุมกันอยู่ในเรือนวินาศนะครับ แต่ในช่วงประมาณกลางเดือนเนี่ยดาวจะย้ายขึ้นไปนะครับ กระจัดกระจายกันขึ้นไปทับลัคนาก็มีอยู่ในภพวินาศก็ยังพอมีอยู่ ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยอาจจะทำให้ความรักความสัมพันธ์เริ่มกลับมาดีขึ้น หลังจากที่อาจจะมีความตึงเครียดความรู้สึกในบางสิ่งที่ดูอึดอัดไม่เข้าใจกันอย่างที่บอกไป มันจะค่อยๆฟื้นกลับมาดีขึ้น ดูมี passion มีแรงกระตือรือร้นกับการที่เราจะเดินหน้าต่อกับความสัมพันธ์ ดังนั้นปล่อยวางให้มากนะครับ แล้วก็พยายามอยู่กับตัวเองแล้วคิดทบทวนในหลายๆสิ่งให้มากขึ้น บางคนอาจจะบอกว่าทำไมเราต้องคิดต้องต้องทบทวนอะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ยครับ จริงๆอ่ะไพ่บอกว่าเราต้องทบทวนเราต้องคิดนะครับ เพราะบางครั้งเราอาจจะใช้อารมณ์ในการตัดสินใจในตอนนั้น แต่พอตอนนี้ปุ๊บเนี่ยเรามีแรงกดดันน้อยลง เรามีความคาดหวังน้อยลง เรามีความรู้สึกทำใจได้มากขึ้น มันก็ยิ่งทำให้เรามีความรู้สึกเหมือนกับ ไม่ได้โหยหาความเป็น เอ่อความรักมากจนเกินไปเหมือนสมัยก่อนน่ะ เพราะสมัยก่อนบางครั้งเราอาจจะโหยหาความสัมพันธ์ที่มากเกินไป มันก็เลยกลับกลายเป็นความอึดอัด เหมือนยิ่งแก้ก็ยิ่งเป็นเหมือนบ่วงที่รัดคอน่ะ เอาง่ายๆยกตัวอย่างให้ฟัง แทนที่เราจะแก้บ่วงได้แต่เรากลับยิ่งทำให้บ่วงนั้นแน่นขึ้น อันนี้แหละคือสิ่งที่เราต้องหันกลับมาฮีลลิ่งความรู้สึกของตัวเองจากเก้าเหรียญเห็นไหม มันเป็นอะไรที่ร้อยเรียงตามกันกับในลักษณะของไพ่ที่เขาบอกอยู่แล้ว แต่นี่มันเป็นไพ่โดยรวมมันอาจจะไม่ได้ตรงๆแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ายังไงคุณก็อาจจะยังมีโอกาสของการได้รับการปฏิบัติที่ดี หรือการดูแลการเอาใจใส่ที่ดีอย่างที่บอกไปข้างต้นแล้ว ความรักมันก็ย่อมมีโอกาสของการเดินหน้าต่อ มีความหวังใหม่ มีการเริ่มต้นใหม่สิ่งดีๆนะครับ ค่อยเป็นค่อยไปเด็กถือ เหรียญนะครับ แล้วก็เด็กถือดาบเนาะบางครั้งปัญหาอุปสรรคมันเข้ามา มันก็ไม่ได้แบบใหญ่โตมากมายนะ แต่มันก็คงจะต้องเป็นบทเรียนให้เราต้องเข้มแข็งหรือต้องผ่านพ้นปัญหามันไปให้ได้ เพื่อที่เราจะได้เดินหน้าต่อกับความสัมพันธ์ หรือเราอาจจะต้องกระชับมิตรกับความสัมพันธ์ที่ดี เพื่อที่เราจะได้แบบมีโอกาสใหม่ๆ ที่เราจะได้เดินหน้าต่อกับความสัมพันธ์ที่เราต้องการในอนาคต ในสิ่งที่เรา วาด หวังเอาไว้ในอนาคตข้างหน้าแบบนั้นเป็นต้นนะครับโอเคทั้งหมดนี้นะครับยังถือว่ามีโอกาสของการ move on มีการเดินหน้าต่อใครที่มีความรู้สึกว่าไม่อยากเดินไปต่อแล้วมีความรู้สึกเหนื่อยหนักแบกภาระกับความรู้สึกมากจนเกินไปและคิดว่าเขาคงไม่ใช่คู่ของเราถ้าคุณตัดสินใจดีแล้วคุณก็ move on ได้เลยแปดถ้วยเพราะบางครั้งอ่ะ แปดถ้วยแปลว่าบางครั้งเราอาจจะแบบ หันหลังแล้วเดินจากไปเลยมีความรู้สึกว่าไม่อยากจะอยู่ต่อกับความสัมพันธ์ครั้งนี้อยากจะอยู่คนเดียวอันเนี้ยนะครับอยู่คนเดียวหรือเปิดใจให้คนอื่นนะครับที่อาจจะเห็นคุณค่าของความรู้สึกของตัวเราได้มากกว่าอันนี้ก็ได้เช่นกันนะครับอยู่ที่คุณตัดสินใจคนที่จะเข้ามาใหม่ก็จะเป็นคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูแล้วก็ราศีธาตุดินพฤษภกันมังกรนะครับแล้วก็ธาตุลมกุมตุลเมถุนเหลือธาตุน้ำที่น้อยที่สุดแต่ก็ยังมีโอกาสนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ